เปิดให้มันเข้ามาหาพ่ออะ ดูดิเห็นป่ะกูบอกแล้วทำงานได้
แล้วใคร แล้วใครเผาทองแดงเนี่ย
ใครวะเฮียไม่รู้เลย
ตีกูเป็นลูกปิงปองในสัตว์
ผู้ฉันกดไอ้เฮียดิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่มีซอมบี้ไม่มีซอมบี้ไม่มี
แล้วข้างหลังตัวเหี้ยอะไรวะ
ไม่มีซอมบี้ไม่มีซอมบี้
อ๋อโอเค
อะไรแม่ เก็บของก่อน อะไรแม่ แล้วอยู่ตรงเนี้ย แม่เก็บของไป
ปัญญาอ่อนที่หายแล้วพวกกู
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยสภาพบ้านเหมือนตอนแบบว่าเจอชินแสแนะนำทำบ้านอย่างนี้ไอ้เหี้ย
อันนี้เนี่ยก็ปลอดภัยละ นี่ก็ปลอดภัยละไอ้เหี้ย
กูโดนขโมยประตูบ้านเนี่ยประตูบ้านกูโดนขโมย
ดูข้างหลังดิ
เอ้ยประตู จะมาห้าตรงนี้มันเป็นเทียเหรอ อืม
กูบอกแล้วได้ผลเนี่ย
ไอ้เหี้ย โอ้ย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 
เอา ไม่
มิกซัน นายไปทำอะไรวะ ไอรอนไนท์อ่ะ
ปัญญาอ่อนเนี่ย
โอ้ยเอ้ยเหี้ยใครมาตีกู ไม่รู้ใคร
เออใครวะใครวะ
เออขวัญแน่เลย
มันอยากกินแฮมเบอร์เกอร์อะมันอยากกินแฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์มันทำไงวะ
ไม่รู้อะมันต้องใช้เนื้อแบบกลมๆด้วยอ่ะ ใช้เนื้อแบบเป็นแว่นนะเพื่อน
เนี่ยวะแฮมเบอร์เกอร์
ไอ้เหี้ยว่ามึงทำเตาเผาก่อนไหม
เจอเจอ
มันมีกระทะทำอาหารด้วยเลยบัสมึงรู้ปะ
ไม่นะมึงทำเตาก่อน
เฮ้ยแฮมเบอร์เกอร์ไอ้เหี้ย
หาอิฐมา
บิ๊กแพนทรีอยู่
เจอ
ไปหา
ไหนวะ
อิฐทำไงวะขวัญเอากูรู้แล้วไอ้อะไปหาขวดใต้น้ำไอ้เหี้ยใส่เหนียวมาไอ้เหี้ย
มึงพูดอะไรบัสไม่ได้ยินกูไม่ได้ยินที่มึงพูดอะบัส
หาดินเหนียวมา ดินเหนียวไหน เอาไม้ไหม
ใครดีไซน์บ้านนี้วะ
เอาไม้มา ไม้อยู่กูไม้อยู่กู
อ๋อ
อ่าแบบ
เนี่ย ใครสร้างประตูอย่างนี้อย่าให้รู้นะไอ้ อย่ารู้เป็น
กูบอกว่าเป็นสถาปนิกไอ้เหี้ยเจอชินแสแนะนำกูก็ทำตามชินแสเขาไง เขาบอกมีบ้านเปิดบ้านประตูเปิดโล่งไอ้เหี้ย
อย่ารู้ อันนี้ไม่มีดินไม่มีดินเหนียวเลยวะ วันอันนี้ไม่มีดินเหนียวเลยวะ
ไปหาดูเอาว่าตามแบบ ไม่ใช่ในทะเลอะในคลองอะเพื่อน
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วเดี๋ยวเจอซอมบี้ตามตูดกูเลย
ตัวที่เปิดเนี่ยแม่งตอนออกตอนเข้าแม่งโดนประตูหนีบหมดเลยอะ
ใช่ประตูหนีบ
เออประตูหนีบไปอะ
ประตูถีบ
ขวัญ
อะไร
ปีนไปเล่นอะไรข้างบนหน้าเอาลงมา
มึงกูมาตัดไม้
อ่าดื้อไอ้เหี้ย
เออบ้า อืมอืม
บ้านพิซซ่า
หันหลังมา M4 จ่อหัวไอ้อะ มึงว่าไงนะ
บ้านพิซซ่า พิซซ่า เฮ้ยไม่ค่อยมีดินเหนียว
บาสบาส
อะไร
เอาไม้ไหมเอาไม้ไหมเอาไม้ไหม
รอก่อนเนี้ยขอไปดำน้ำอีกรอบนึง ดำน้ำดูปะการังก่อน
ไอสัตว์ จู่ๆแบบก็นึกถึงเพลงเพลงหนึ่งไงฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้เจอดินเหนียวโคตรเยอะเลยตรงนี้ กูลืมโอ้กูลืมเอา magma block ไปเลยไอ้เหี้ย โอ้ย ต้องใช้ magma block เนี่ยกูอยู่ใต้ทะเลได้ ที่หนีไม่ฟองไปสร้างฟอง
เรื่องของยากเหมือนกันนะเนี่ย
ก็เป็นของง่ายคุณมึงก็เป็นของง่าย Are you special ปรับผมมาไปอ่ะ กูอาจจะตายก็ได้ไปใต้น้ำอะไรเงี้ย ไม่ได้ตายเพราะใต้น้ำ
แล้วมันก่อนไม่ขวานเลย
แล้วไปปรับแล้วไม่ไปปรับใต้น้ำทำไมวะบาส
ปรับดีๆโลกไม่จำอ่ะไอ้เหี้ย
ต้องดำน้ำปรับไว้อะ
เนี่ยโดนพื้นลาวาฆ่าอ่ะ
แมกมาโว้ย
ก็แม็กมาลาวาที่เย็นแล้วแต่ก็ไม่เย็นตัวถึงขั้นอ่ะ
Are you special อยู่ไหนวะ ไม่รู้ทางไปเลยหม้อ
นิวอยากต่อยกับกูป่ะ
เอาพวกช้าง
ไม่ก็เลยทำอะไรให้มึงอ่ะไอ้เหี้ยอยู่ดีก็ชวนต่อยดูที่เนี่ยโอ้ยไอ้เหี้ยอันธพาลนี่ไหน
หาเรื่องหาเรื่อง
เออ ขวัญแม่งโคตรอันธพาลเลยบ้าสช่วยกูด้วยดิ
เออเหี้ยเดี๋ยวไปช่วยเอาไปแช่กันเหล็กปูนไฟ
เออมาช่วยกูหน่อยเพื่อน มาแล้ว
แล้วลูกผู้ชายคนดีฮีโร่ฮีโร่ กลางไม้
กูมีจีคอยนิวแล้วนะเว้ย
อะไร
ช่วยกูด้วยโดนจับเป็นตัวประกันเนี่ย บ้าสช่วยกูด้วย
ไม่เป็นไรกูถึงที่โป่งแต่กูไฟเออ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
ช่วยกูด้วย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
กูโป่ง ไอ้เหี้ย ทองไหนวะทองตรงไหนวะ นี่ไงเจอทองละ ที่เกียจวะแม่ง คือไม่
หัวอะไรหัวอะไรหัวอะไรถุยน้ำลายใส่กูนะหัวอะไรหัวอะไรดูไม่โดนดิไม่โดนดิใต้ตีสิง
โอ้
เออ
ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มูฮ่าฮ่าฮ่า
ห่อห่อ หูฮ่าฮ่า
มากูหายไปไหน
สามวาดรูปแล้ว ฝันอะไร ไม่ใครพิมพ์ในดิสวะ
ไหนเอ่ย
เยอะเหรอ
ไม่เป็นไร มีชาติแต่ บ้านมาสามรูปละ
ข้าไม่ชอบสาย มันหยาบกระด้าง เฮียพ่อค้ามืดไหมอ่ะไม่หลอกขายของน้ำปลอมกูเนี่ย ของน้ำปลอมเนี่ย
ไอ้เหี้ย
ว่าโดนหลอกขายของเนี่ย
มา
โมครับเนี่ย
โอ้โหกูกลายเป็นแซนด์วิชแล้ว
ไหน มึงน่ากินจังเลยเพื่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นิว หันหลังมา
อะไร
ไปไหน
ด้วยมาช่วยกูด้วยมา
ไม่ช่วย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาช่วยกูด้วย
ช่วยไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว่าเป็นไรกับโอยโอยโอยบอกว่าบ้าน
เชี่ยเลย เออ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โดยได้เคเด โอ้ยโอ้ยโอ้ยด็อกคีมองโจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับกู
อ้าวสวัสดีครับผมแหม เห็นแซนด์วิชแบบวิ่งไปทางนู้นหรือเปล่าครับ
ไม่เห็นครับไม่เห็นครับ
อ๋อไม่เห็นนะครับ คุณตีผมทำไมอ่ะ
มา
มือลั่นนะมือลั่น
อ๋อ
เฮ้ยต้นไม้กูโตแล้วเนี่ยมึงดูดิ
คือรั
ต้นไม้จักรพรรดิ
เฮียเจ๋งสัตว์ถ้าเกิดโตอีกต้นหนึ่งเนี่ยก็รูปร่างแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเว้ย
พัด
<laughs> หรือว่าต้นตรงเนี้ยโต
สารพัดเก๋
เป็นการออก มันเป็นการออกแบบใช่ไหมมันนิว
อืมใช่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 
ในกรม ไหนวะบล็อกทำบล็อกไหนวะ
ทำยังไงวะ
โอ้นี่ไง นะกูก่อนดูก่อนดิ โอ้จะขาดหนึ่งอันนะ เฮ้ยถ้าเหี้ยเอาแคมป์ไฟไหมกู
มึงใช้ใครบัส
เอามาสักคนไหนอ่ะ แคมป์ไฟมาไม่งั้นโดนกูแน่
มันไม่ใช่ multiverse ด้วยที่คน ผิวสีเป็นใหญ่อะ บ้าสต้องทำอย่างนี้ได้ไงบ้าส
มีพลังพิเศษเลย
ผมก็มีเหมือนกันพลังวิเศษอะ
เฮียทับคิวกู
วิเศษของไอ้บาสคืออะไรวะ
นี่แม่ง ปล้นใครมาครับ กูปล้นใครมาไอ้หนุ่มเอ้ย
ไปปล้น skeleton เขาเออไม่ได้ปล้นนี่เขาแบบให้ยืมให้ยืม
ให้ยืมให้ยืม
บาสเป็นอะไรบ้าบาส
ปิดไฟให้สว่างเงี้ยแล้ว อย่างงี้ไม่สว่างเนี่ย
เอาเหล็กเอาเหล็กสองก้อนมาดิบาสบาสเหล็กอยู่ไหนบาส
เอาไม้มาซะไอ้ทำเตาเผาให้กูทำเตาผิงให้กูเนี่ย
เตาผิงทำเตาผิงอะไร
เตาผิงปกติไอ้เนี่ย
ก็ใช้อันข้างล่างไม่ได้อะ
ไหน
เนี่ย
ไหน
คุณดูดิ
กูไม่ถึงเตา ไม่ใช่เตาผิงนั่นโว้ย ไอ้สัสกองไฟอะ
คือเหี้ยอะไรนะ
แคมป์ไฟครับไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ยพูดเงี้ยอ้าว
ไอ้เหี้ยแม่งกูนี้ยังไงวะ
พูดงี้แต่แรก ก็นี้ดิเออเข้าใจกันแล้วไอ้เตาผิงเนี่ย
นี่เกย
ใครทุบกระจกวะบาส
กูไม่ได้ทำเลยอันเนี้ยกูไม่ได้ทำ กูไม่ได้ทำอันเนี้ย
ยิงฟรีเลยเห็นปะ
นี่
มาอาจจะยิงเราไม่ได้แล้วเนี่ย
ยิงฟรีสปอร์ตเนี่ย โอ้ขาดเหล็กขาดเหล็ก
เห็นปะ
ถ้าขาดเหล็กเนี่ยหนึ่งก้อนเนี่ย หนึ่งก้อนถ้วนเนี่ยขาดเหล็กหนึ่งก้อนถ้วนเนี่ย
มีคนทะเลาะกันเนี่ย
ฟองน้ำไง
คอนกรีตในบ้านเห็นเป็นฟองน้ำไหมอ่ะ
อ่ะ
ไอ้บ้าสไอ้
ขวัญปาระเบิด
บา
บ้านระเบิดไอ้ควายเนี่ย
สบ้านกู
โอ้ย
บาสไอ้ควายเอ้ย
ซอมบี้ระเบิดได้ไอ้กูจะรั่ว
ตัวเขียวไอ้ตัวเขียวอะตัวพี่ตัวเขียว ทางไปบ้านไหนวะ
ทำไมบ้านกูมันไม่ balance กันวะ
บ้านไม่แข็งแรงไอ้เหี้ย
มึงปรึกษาชินแสไงไอ้เหี้ย
บ้านแข็งแรงก็เหี้ยไอ้เหี้ย
ข้างล่างทำอะไรกันวะเนี่ย
ข้างบนบ้านไม่ปลอดภัยข้างล่างบ้านปลอดภัยสุดละ ไม่น่าขวัญกูโดนเกย์ กูโดนลุม
เฮ้ย
ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมึงสวยดีว่ะไอ้เหี้ย
เออผู้ชาย
เกย์ไปแล้วเหี้ย หวังอยู่ไหน อ้ายอยู่ไหนอ้ายไม่ทราบอ้ายไม่รู้เรื่อง
กูอยู่กับคนดำ
เอ้า ขอ ขอ
อยู่ไหนกันเหรอ
อ๋อ ไม่อยู่กับกูเนี่ย กูไม่ดำ
ทำไมคนดำนึกถึงไอ้บาสวะ
ไม่รู้ก็มาเล่นบ่อยไง
อ๋อ
ไหนบ้านบ้านทำไหนทำไหนไปดูหน่อยดิ
เนี่ย
เออ
ไปต่อห้องหน้าเนี่ยห้องหน้าเนี่ย
โอเคโอเค
ห้องหน้าเนี่ยเดินมาเดินมา เห็นร่องไหมเห็นร่องไหมอ่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ร่องนี้อ่ะไม่ใช่ร่องนี้อ่ะ
โดนหลอก
ไม่ใช่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องนี้ไอ้เหี้ยบาสหลอกล่อความสนใจไอ้สัส
ร่องนี้ นั่นไหนร่องนั่นไหนอ่ะ
ทำใหญ่จริงทำใหญ่จริงทำใหญ่จริง
ลงข้างล่างเนี่ยจะเจอถ้ำกว่านี้อ่ะ
นิวคอนเฟิร์ม
มันต้องบาส confirm งี้ปะ
มึงไม่น่าเชื่อถืออ่ะ โอ้เหล็ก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 แค่เหล็ก
แต่ว่าไอ้มาเล่าเนี่ยแต่ไม่รู้อีกทีแม่ง
ทำ
creeper
เหี้ยมองไม่เห็นเลยวะ
เปิดไบเน็ตดิปรับไบเน็ตดิ
ไม่กูมีหินเหล็กดินปูนปูนไฟ
มีไฟแก
อ๋อไอ้เหี้ยมีใครยิงมาวะ
พี่โป้งเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยขวานยิงเนี่ย
กูยังอยู่ในถ้ำบ้านเลยไอ้เหี้ย
โอ้ เร็วเนี่ยมันมีตัวเขียวมัน